ก็จะมีเศรษฐีใหญ่ๆนะครับในเมืองไทยมีธุรกิจใหญ่โตเลยที่ออกจะไปในทางที่ยึดว่าผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเท่านั้น
ค่ะ
นะครับที่เป็นสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับมีสินค้าของบริษัทนี้ที่ก็เรียกว่าดีอยู่นะครับแต่ว่าปรากฏว่าถ้าไปสำรวจดูคนจะไม่ค่อยชอบเจ้าของไม่ค่อยชอบบริษัทเพราะว่ามีพฤติกรรมเอาเปรียบสังคมหลายแบบเช่นเอาเปรียบผู้บริโภคจากการผูกขาดควบรวมกิจการเอาเปรียบคู่ค้าทั้งที่คู่ค้าบางทีเป็น
อืม อืม
SME
อืม
จ่ายเงินให้เขาช้าเอาเปรียบนักลงทุนไม่ใช่เฉพาะผู้ถือหุ้นทุกคนนะครับจะได้การปฏิบัติที่ดี
ค่ะ
ต้องเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่และไปเอาเปรียบผู้ถือหุ้นรายย่อยเวลาจะซื้อขายหุ้นใช้ข้อมูลวงในเอาเปรียบคู่แข่งโดยไปติดสินบนไปฟ้องร้องภาครัฐต่างๆเพื่อให้ตัวเองนะครับสามารถแข่งขันได้เปรียบกับคู่แข่งรายอื่นและเอาเปรียบสังคมทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ
อืม นั่นเนี่ย ค่ะ
แต่ผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าแนวคิดแบบนี้จะไปได้ไม่ไกล
อืม
ถ้ายังไม่สนใจผู้มีส่วนได้เสียให้ครบหมดไม่ใช่เฉพาะนักลงทุนผู้ถือหุ้นนะครับต้องสนใจพนักงานปฏิบัติต่อพนักงานให้ดีปฏิบัติต่อลูกค้าคู่ค้านะครับสังคมและก็สิ่งแวดล้อมให้ดีจึงจะเป็นธุรกิจที่จะมีอนาคตไปไกลเพราะคนอยากจะซื้อของคนอยากจะมาทำงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาเป็นธุรกิจเป็นทุนนิยมนะครับที่คิดถึงส่วนได้ส่วนเสียของทั้งสังคมมากกว่าผู้ถือหุ้นอย่างเดียวจะเป็นเรื่องที่ดีครับ